สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY.com นะครับ กีฬาและโลกแห่งสันทนาการนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ทางเว็บไซต์ของเราก็มีสินค้าที่เป็นโดรนบังคับนะครับ ขนาดใหญ่นะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่นที่มีระบบดาวเทียมนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นรุ่นที่มีระบบ GPS นะฮะตัวนี้สามารถที่จะควบคุมการบินด้วยก็ล็อกตำแหน่งการบินได้ด้วยระบบดาวเทียมนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นรุ่นที่มีฟังก์ชันมากมายนะครับในการใช้งานนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบบินกลับ ที่ตั้งโดยระบบดาวเทียมนะฮะแล้วก็ระบบ บินกลับเมื่อแบตอ่อน แล้วก็ระบบ ล็อกความสูงนะฮะล็อกพื้นที่ล็อกตำแหน่งของการบินนะฮะล็อกความนิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นกล้องเป็น Full HD นะครับ2ล้านพิกเซลนะครับคุณผู้ชมเป็นกล้องขนาดใหญ่นะฮะ2ล้านพิกเซลสามารถที่จะปรับหน้ากล้องนะครับ ได้ถึง 90 องศาครับคุณผู้ชมแบบนี้ นะฮะ ในขณะที่เราบินเนี่ยเราสามารถที่จะปรับมุมกล้องนะแบบนี้ ได้ตามองศาที่เราต้องการนะครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ฮะ นี่โดยใช้ปุ่มวิทยุนะฮะที่ด้านล่าง ตัวนี้สามารถเซฟภาพเข้าที่ตัวของ ตัววิทยุเลยนะครับคุณผู้ชมครับภาพที่สวยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมดูจากภาพนะฮะแบบนี้นะถือว่าLCD ที่หน้าจอนี่ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น LH X11 นะ X14 นะครับ GPS นะครับคุณผู้ชมครับตามที่เห็นนะ LH X11 HDV GPS นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ ตระกูล LH นะครับรุ่นนี้เป็นชื่อเสียงที่โด่งดังในระดับหนึ่งวิทยุนะครับพร้อมด้วย อุปกรณ์นะครับมากมายนะฮะรุ่นตัวนี้ ฟังก์ชันที่เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ มีระบบถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอฮะแล้วก็ auto take off และ auto landing นะครับในปุ่มเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมีเราจะ ลงรายละเอียดในเว็บไซต์เอาว่าปุ่มไหนทำงานยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าดูในนี้ก็เหมือนจะว่าจะอธิบายและจำค่อนข้างยากนะฮะคุณผู้ชม ก็เป็นโดรนที่เหมาะกับ งานส่วนบุคคลนะครับ ในสำนักงานหรือว่าเป็น งานเกี่ยวกับกิจกรรมของหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นสถานที่ราชการต่างๆ ที่ เน้นการถ่ายภาพทางอากาศนะครับ แล้วก็ลงทุนไม่เยอะนะฮะเป็นราคาประหยัดคือเราไม่ได้ใช้งานเป็นจริงจังอะไรขนาดนั้นนะเป็นโดรนที่เป็นมือสมัครเล่นแต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับ เรียกว่าทุนทรัพย์ในการเล่นก็ไม่ถึง 10,000นะฮะอยู่ที่7,000กว่าบาทเท่านั้นเองนะต้องชุดทั้งวิทยุนี้7,000กว่าบาทเรียกว่าถูกมากนะคุณผู้ชมครับ เราได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ทดลองเล่นกันนะเดี๋ยวเราจะทดสอบระบบการทำงานของ LH-X14 GPS นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าทำงานได้ฟังก์ชันจะมากมายแค่ไหนนะครับ โอเคครับวิธีการสตาร์ทเครื่องก็แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ที่ถ้าครั้งแรกในการเล่นเนี่ยเราก็สตาร์ทเครื่องในแนวแบบนี้ กดอย่างนี้ครับค่ะแล้วก็เครื่องโดรนจะทำงานนะฮะตอนนี้เราจะเปิดเป็นระบบ GPS ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าสถานะสภาวะจะเป็นยังไงบ้างนะฮะในการบิน ตอนนี้อยู่ในโหมด GPS นะครับคุณผู้ชมครับเราจะทดสอบว่าบินนิ่งแค่ไหนนะแบบนี้ เห็นไหมครับ ลอยอยู่เฉยๆนะแม้กระทั่งมีลมแรงๆครับตอนนี้ลมแรงทีเดียวที่สนามเราแต่ว่าความนิ่งนั้นแบบ สุดยอดนะครับแบบนี้ เดี๋ยวทดสอบวางรีโมทนะคุณผู้ชมครับวางไว้กับพื้นนะแบบนี้ มา ต่ำไปไหมสูง เราสามารถรักษาระดับเดิมนะฮะ แบบนี้นะคุณผู้ชมครับ รักษาระดับเดิมนะแบบนี้เลยโดยที่ไม่ต้องมาคัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะทดสอบบินสูงนะคุณผู้ชมครับทดสอบการถ่ายภาพด้านบนนะว่าจะเป็นไงบ้าง เนี่ยแบบนี้ครับคุณผู้ชมดูภาพที่หน้าจอนะฮะตอนนี้เราล็อกด้วยระบบดาวเทียมนะคุณผู้ชมจะเห็นว่า ภาพที่หน้าจอเนี่ยตอนนี้เราบันทึกภาพไปในตัวนะครับ แบบนี้เราสามารถที่จะ หมุนภาพนะครับ แบบนี้ฮะหมุนภาพในขณะที่เรา อยู่บนฟ้านะครับ แบบนี้โดยที่เราไม่ต้องบังคับนะคุณผู้ชมแบบปล่อยมือได้อย่างนี้เลยนะ โดรนตัวนี้สามารถจะ save ภาพนะตอนนี้เราจะ save ภาพด้านบนไปด้วยนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะ เรียกว่านิ่งที่เดียวนะโดยที่เราไม่ต้องใช้เราใช้ดาวเทียมมาดูคุณผู้ชมดูนะเราจะเพิ่มความสูงขึ้นไปอีก นี่นะคุณผู้ชมครับเราสามารถที่จะเห็นคนว่ายน้ำนะครับคุณผู้ชมเรา save ภาพ ที่ด้านบนด้วยครับแบบนี้ นะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีคนว่ายน้ำอยู่นะเห็นไหมฮะดำๆนะคุณผู้ชม เรียกว่าสุดยอดมากนะฮะตัวนี้เรา ในราคาเพียง 7,000 กว่าบาทนะครับเป็นระบบดาวเทียมเราสามารถที่จะหมุนหาปรับ location ที่เราต้องการถ่ายภาพได้นะครับแบบนี้ต้องการถ่ายอะไรครับแบบนี้ครับเลื่อนแบบนี้เลยเนี่ยโอ้โหสวยงามมากแล้วเรายังปรับปุ่มนี้นะฮะเป็นการเลื่อนความเลื่อนระดับของจอนะครับแบบนี้เราต้องการเป็นมุมไหนนะครับแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ครับฟองฟ้านี่สวยมากนะครับแบบนี้เราสามารถที่จะเลื่อนหา เนี่ย location พื้นที่ที่เราถ่ายอยู่แบบนี้ฮะติดเขานะครับแบบนี้ ตอนนี้โดรนเราอยู่ตำแหน่งเฉยๆนะฮะเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งคงที่ตลอดเวลานะฮะโดยใช้ดาวเทียมเกาะ เนี่ยครับแบบนี้ นี่ครับเนี่ย อย่างนี้นะฮะ คุณผู้ชมดูที่ด้านบนครับเห็นไหมฮะนิ่งอย่างนี้เลยเราสามารถที่จะ เดินทางนะเดินทางในการถ่ายภาพได้นะ ตอนนี้เราจะถ่ายภาพในตึกที่เราถ่ายทำนะแบบนี้คุณภาพภาพนี้ สวยงามทีเดียวนะฮะแบบนี้ฮะ ตอนนี้เราเซฟภาพไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะเซฟภาพเป็นวิดีโอเอาเป็นภาพนิ่งด้วยนะครับบันทึกภาพนิ่งให้คุณผู้ชมได้ ดูเอา เนี่ยแบบนี้ปึ๊บถ่ายภาพนิ่งนะกด เกิดอะไรขึ้น ก็กลับมา ก็กลับมา เรียกว่าสุดยอดนะคุณผู้ชมครับในการ เดี๋ยวเราจะทำการลงมานะฮะเพื่อที่จะ เนี่ยไต่พิกัดลงมาเดี๋ยวจะทดสอบ option อื่นๆให้กับคุณผู้ชมได้ ดูด้วยนะคุณผู้ชมครับ แบบนี้เลย พูดว่า เดี๋ยวจะทดสอบ back to home นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะ บันทึกภาพด้วยตัวนะเราจะเป็น back to home ว่าด้านบนมัน ภาพเป็นไงบ้างนะฮะแล้วก็จะ ปุ่ม back to home ดูนะครับคุณผู้ชมว่าจะใช้งานได้จริงไหมนะฮะ เราทดสอบบินไปไกลๆนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรา record ภาพด้านบนอยู่นะสวยทีเดียวเราทดสอบปุ่มปั๊บ ดูว่าจะ มาลงตำแหน่งเดิมไหมครับ เป็น ระบบ Back to Home ที่แม่นยำทีเดียวนะคุณผู้ชมครับสามารถที่ทำงานได้แม่นยำมากนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราคุณผู้ชมครับถือว่าโดรนเจ้า LH-X14 GPS นะครับถือว่า รุ่นนี้ทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเท่าที่ทดสอบบินเมื่อสักครู่นะ ไม่ว่าจะเป็นความนิ่งที่เครื่องปะทะลมนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยวิทยุนะเรียกว่า สามารถที่จะ ไม่ต้องบังคับนะเรียกว่าปล่อยมือฮะไปบินในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็ปล่อยมือได้เลยนะฮะเครื่องบินก็สามารถที่จะถ่ายภาพ เราจะมี สิ่งที่ น่าเล่นอย่างนี้นะฮะให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปทดสอบเล่นกันนะฮะโดยเฉพาะหน่วยงานต่างๆหรือว่างานส่วนบุคคลที่ต้องการถ่ายภาพมุมสูงนะครับแล้วก็ บางครั้งเนี่ยไปซื้อโดรนที่ 3-4 หมื่นอย่างเงี้ยบางทีเราใช้งานสักครั้ง2ครั้ง3ครั้งหรือปีหนึ่ง2หนอย่างเงี้ยไม่คุ้มค่ากันนะคุณผู้ชมครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ ทางเลือกกับคุณผู้ชมคือเป็น LH-X14 GPS นะครับ ที่ เอาไว้ใช้งาน เป็นมือสมัครเล่นหรือว่าถ่ายภาพในกิจกรรมของเรานะครับภายในกล่องก็จะเป็น มีตัว แบตเตอรี่นะให้ภายในนะ 2,000 มิลลิแอมป์สามารถบินได้ 12-15 นาทีนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะมีสาย USB นะฮะที่สำหรับไว้ชาร์จกับ แบตเตอรี่ด้านท้ายวิทยุตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติที่เวอร์ชั่นที่ดีมากเลยครับเป็นสามารถที่จะ เก็บพับนะฮะขาตั้งอย่างนี้แล้วก็หน้าจอนี้สามารถที่จะพับเก็บได้นะฮะแล้วภายในก็จะเป็นแบตเตอรี่ชาร์จนะไม่ใช่แบตเตอรี่2A นะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์500 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ชาร์จทีหนึ่งก็เล่นได้คุ้มเลยครับคุณผู้ชมครับในราคาแค่นี้นะเรียกว่า หาไม่ได้อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่จะ ได้เอาไปเล่นกันนะฮะก็วันนี้ก็ฝากกับ X4 HDV GPS นะครับในราคา 7,000 กว่าบาทนะครับติดต่อสั่งซื้อกับทางเว็บไซต์เราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ ID Line ที่ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ